เรื่องร้องเรียนนะคะคุณผู้ฟังคะตามที่เขามีการร้องเรียนกรณีที่บอกว่าชาวต่างชาติเนี่ยที่เข้ามาทำงานเป็นมัคคุเทศก์หรือว่าไกด์นำเที่ยวแล้วก็ไปแย่งงานมัคคุเทศก์ชาวไทยนะคะรัฐบาลเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะในเรื่องนี้ทางด้านของนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะประเด็นนี้บอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านได้กำชับนะคะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงแรงงานกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาหรือแม้แต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องทำความเข้าใจในเรื่องนี้นะคะบูรณาการความร่วมมือร่วมกันค่ะคือตอนนี้เนี่ยเข้าไปกวดขันแล้วแล้วก็จะบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดกับคนที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายของประเทศไทยด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรวมไปถึงอขอให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยมีการสื่อสารกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอย่างชัดเจนนะคะคือจะต้องเร่งประชาสัมพันธ์ให้ชาวต่างชาติเนี่ยได้รับรู้ถึงอาชีพที่เป็นอาชีพสงวนของคนไทยด้วยซึ่งห้ามให้ชาวต่างชาติเนี่ยทำรวมไปถึงการรับรู้ถึงโทษนะคะที่จะฝ่าฝืนด้วยแล้วก็ขอความร่วมมือไปยังประชาชนทุกคนนะคะร่วมกันเป็นหูเป็นตาค่ะแจ้งเบาะแสแก่เจ้าหน้าที่ได้ที่กองทะเบียนจัดหางานกลางแล้วก็คุ้มครองคนหางานกรมการจัดหางานค่ะที่กระทรวงแรงงานนะคะอยู่ที่ชั้นสี่ค่ะหรืออาจจะสะดวกโทรทางโทรศัพท์ก็ได้นะหมายเลขโทรศัพท์ค่ะศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้าค่ะหรือสำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดค่ะหรือสำนักงานกรุงเทพมหานครในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยสิบพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ สามารถโทรได้สายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก กดสองค่ะกรมการจัดหางานสายด่วนก็คือหนึ่งหกเก้าสี่สำหรับกรมการจัดหางานเพราะฉะนั้นค่ะใครที่ไปเจอเบาะแสแบบนี้เราเป็นคนไทยช่วยกันเป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแสได้เลยค่ะ
ค่ะ
อืม